โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Zone4 Extreme ด้วยครับผม ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวอัปเดต patch นะครับผมของวันที่ 11 ธันวาคม 2568 นี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างไปดูกันนะ โอเค ก็มีการอัปเดต Arcade ใหม่ครับ Broken Rebellion ครับ นี่ไง เนี่ยไอตัวเนี้ย แล้วก็อัปเดตกิจกรรม Arcade ใหม่ครับ Boss Count ก็คืออย่างนี้นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง โอเค ก็ Arcade เนี่ยมันอัปเดตใหม่ครับ ก็คือเราจะสามารถปราบบอสตามลำดับที่กำหนดนะครับ ก็คือตัวอย่างผู้เล่นเนี่ยปราบบอสลำดับที่ 300 600 900 ตามจำนวนคิวนะครับ ก็จะประกาศขึ้นชื่อในเกมนะครับผม เช่น คือมันนับรวมทั้งเซิร์ฟเลยนะ ก็คือสมมติว่าเราแบบเพื่อนเราไปลงอ่ะ มันก็จะนับขึ้นตามบนหัวเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เลยเนี่ย ก็จะนับ อันนี้เป็นจำนวนของทั้งเซิร์ฟนะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นี่นับจำนวนเขาว่าคิวไปแล้วกี่ตัว ก็จะได้ไอเทมตามนี้เลย เนี่ย สมมติ เนี่ย ไอ้100ตัว คนที่ฆ่าตัวที่100ก็จะได้เบ็ดอย่างเงี้ยครับ นี่เลย คนที่ฆ่าตัวที่500ก็จะได้ Unique Score Depth อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีของรางวัลดังนี้เลยนะ ก็มี Unique Score มี Blessing Score มี Legend มี Untouched ครับผม แล้วก็นี่เลย สิ่งที่พิเศษก็คือการคิวครั้งที่ 1,000 เนี่ย จะได้รองเท้า AJ Wing นะครับ โอ้ ตัดดีมากบอกเลย แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ครบรอบ 1,000 ครั้งที่2 เนี่ย ก็จะได้กล่องสัตว์เลี้ยง ครั้งที่3 ครบรอบ 1,000 ครั้งที่3 ก็จะได้มือ Viking Hammer ครับ สามารถ E Special ได้ด้วย แล้วก็ 1,000 ครั้งที่4 นะ จะได้ Cat Spirit Aura ครับ ก็จะเป็นออร่าแมวที่ติดตามตัวนะ อันนี้ก็จะเป็น 1,000 ครั้งที่ 5 นะครับ ก็จะได้ เอฟเฟกต์ออร่าครับ รอบตัวเป็นอะไรนี้ แล้วก็ครั้งที่ 6 นะ 1,000 ครั้งที่ 6 ก็จะได้โซออร่าครับ เป็นวิญญาณออร่าใส่ที่แหวนนะ ประดับแหวน โอเค ครั้งที่ 7 ก็จะได้ 24K กะรัตครับ ก็เป็นสร้อย จำไม่ผิดนะ เป็นสร้อย เปล่าวะ นี่ อันนี้สร้อย อันนี้เป็นแหวน เป็นประดับ ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 9 เนี่ยครับ ถ้าใครได้นะ แล้วก็ครั้งที่ 10 เนี่ย ก็จะมี Glorious Christmas Tree เป็น E Christmas ครับ เวล 70 สามารถใส่ได้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของแหวนครับ โอเคครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นอัปเดตไอเทมใน Santa Box ของ DE นะ ที่เอาไอเทม High และ Unique ออกจากกล่อง ก็จะเพิ่มไอเทมดังต่อไปนี้ครับ ก็จะเป็นคริสต์มาสเนี่ย ชุดคริสต์มาสเลยก็จะบวกฮิตกับสเปรย์เนี่ย 190 Hit Sp Def เนี่ยบวก 190 เช่นกันครับ แล้วก็ HP บวก 4,000 SP บวก 1,500 ครับ แล้วก็ Critical บวก 5 แล้วก็ Crit Damage บวก 7.5 นะ ซึ่งส่วนเสื้อกับกางเกงเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เนี่ย status เหมือนกันเลย ส่วนต่อมาก็จะเป็น มือกับรองเท้าเนี่ย status เหมือนกันกับเสื้อเลย แค่ต่างกันตรงที่ HP กับ SP ครับ ก็ Critical บวก 5 แล้วก็ Crit Damage บวก 10 นะ ผมว่าลั่นๆเลยล่ะ สามารถใส่ได้เวล 60 โอเคครับ ต่อมาหน้านะ หน้าก็จะบวกเหมือนกัน status คล้ายๆกันเลย 190 เหมือนกัน แล้วก็ HP บวก 2,500 แล้วก็ SP บวก 1,500 ครับ แล้วก็ Critical บวก 10 Crit Damage บวก 10 ครับผม แล้วก็ต่อมานะ เหมือนกันเลย S Attack กับ Def เนี่ย เหมือนกันทุกส่วน แล้วก็เลือดบวก 2,500 แล้วก็ SP เนี่ยบวก 1,800 แล้วก็ Critical บวก 7.5 Crit Damage บวก 12 ครับผม เมื่อใส่ครบ 3 ส่วนแล้วจะบวก All Attack เนี่ย 100 All Def 100 Critical Damage บวก 5 ครับ ใส่ครบ 6 ส่วนบวก All Attack 100 All Def 100 ครับ แล้วก็ Critical Damage บวก 5 ครับผม ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ patch วันที่ 11 ธันวาคมนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ